กลับมาอีกแล้วครับผมกับช่วงกูว่าแล้วมึงต้องขับกับเจ้าโฉมงามคันนี้เลย Civic FC หนึ่งจุดแปด EL คันนี้เป็นตัวปี สิบเก้า และโฉมงามจริงๆ เลขไมล์แค่หลักหมื่นนะใครอยากรู้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม กระจังหน้าเจ้าของเดิมเปลี่ยน Type R มาให้เรียบร้อยใส่เฮดแดงให้หล่อๆแบบนี้นะครับผม ไฟโปรเจคเตอร์มีมาให้นะจ๊ะผม นี่ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มตรงนี้ แม็กเดิมอลลอยโรงงานมีมาให้นะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนี่ไฟเลี้ยวไปกระจกก็มีนะครับ แถม LaneWatch มาให้ด้วย กุญแจ keyless สองดอกแบบนี้เลยนะครับผมล้วงมือเข้าไปเปิดประตูเข้ามา โอ้โห ภายในนี่ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมตัดด้วยเอ่อเขาเรียกว่าโครเมียมสีน้ำเงินทำให้ดูดุดันโฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตนะครับผมนี่ขออนุญาตเปิดท่านท้ายครับ นี่พื้นที่นั่งด้านหลังนะครับผม นั่งได้สบายเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวขอใช้คำว่านั่งได้สบายเลย เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็น C segment นะครับผมใช้งานได้ปกติเลยเดินทางไกลในเมืองในกรุงเทพหรือว่าออกต่างจังหวัดคันนี้ใช้งานได้ดีนะครับผมขออนุญาตปลดล็อกครับผมแต่เฮดแดงด้านหลังเขาไม่ได้ให้มานะครับอยากได้คุยกันแล้วกันอ่าพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับผมเก็บกระเป๋าใบใหญ่ได้ประมาณ สองสาม ใบเลยทีเดียวนะฮะหรือถุงก๊อฟใบใหญ่ได้สองใบนะฮะ อุปกรณ์ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผมกล่องเก็บอะไหล่สัมภาระยังอยู่ครบนะครับทุกครั้งนะครับเวลาที่พูดนะครับช่วยเช็คอุปกรณ์ยางอะไหล่ก่อนเดินทางด้วยนะครับผมเพื่อความเดินปลอดเดินทางปลอดภัยนั่นเองอ่ะดูสีรอบข้างของเขานะครับผมสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับ แบบ รู้สึกดูดีมากเลยนะครับสีขาวแบบนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับปลดล็อกรถปุ๊บอ่ะปลดล็อกนะปลดล็อกนะนี่ กระจกนะครับผมเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมขออนุญาตขึ้นเขาพลิกแล้วกันนะครับไม่รู้เป็นไรนะครับเวลาขับรถเนี่ยเดี๋ยวชอบขับเบาะเตี้ยนะครับ อ่าขึ้นนั่งนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start สตาร์ทขึ้นมาได้เลยนะครับกุญแจมีที่วางให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เกียร์ออโต้มีมาให้นะครับโหมด econ มีมาให้เบรกโฮมีมาให้เบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับผม จอ multifunction ด้านหน้าเนี่ยเป็นสัมผัสก็ได้นะหรือว่าจะกดปุ่มอะไรก็ได้นะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับผม multifunction มีมาให้ครบๆแบบนี้นะครับแถม LaneWatch ขอดู LaneWatch หน่อยนี่ ใช้งานได้จริงนะครับผม LaneWatch ของเราใช้งานได้จริงนะครับเลขไมล์คันนี้หลักหมื่นที่แจ้งไป สามหมื่นสามพัน กิโลนะฮะโอ้โหเลขไมล์ สามหมื่นสามพัน กิโลบอกว่าใหม่กิ๊บๆแน่นอนขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนะไปดูห้องเครื่องกันนะครับ โอเค เดินมาด้านหน้าถึงห้องเครื่องแบบนี้นะจ๊ะเครื่องเราจะใสๆกิ๊บๆเหมือนเลขไมล์หรือเปล่านะโอ้โหเปิดห้องเครื่องมานะครับผมน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับผมห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับมอกยังอยู่นะครับผมแผ่นเพจจากโรงงานยังอยู่นะครับผมนี่ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมสมซากสวมทะเบียนแน่นอนนะครับผมก่อนจบคลิปนะครับผม Civic FC ปี สิบแปด คันนี้นะครับสงวนราคาที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ นะครับหรือ แอท ยู เอ็น Home Car นะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดหัวใจฝากกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย